ทุกคนครับชื่อของกันสมายและก็ออกัสวชิรวิชญ์นั้นนะฮะกำลังถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์ตอนนี้ครับทำให้หลายคนนั้นต่างสงสัยกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนนักแสดงสองคนนี้ครับที่เป็นเพื่อนกันวันนี้ recap คมชัดลึกบันเทิงของเรานั้นขอพาไปสรุปข้อความทั้งหมดกันครับสำหรับหนุ่มกันสมายและก็ออกัสวชิรวิชญ์นั้นนะฮะโด่งดังมาจากซีรีส์เรื่อง Love Sick ครับผมซึ่งเป็นซีรีส์วายครับแน่นอนครับว่าในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้นั้นนะฮะได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับทำให้เหล่านักแสดงในเรื่องนั้นนะครับได้รับการตอบรับและก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันครับโดยหนุ่มกันสมายเนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดแชทครับบอกว่าออกมาแชร์คนฟอหลักล้านครับที่เข้าไป direct นะฮะข้อมูลหาอดีตแฟนสาวของตนเองนั่นเองครับ โดยกันสมายนะครับบอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ไหวกับคนประเภทนี้ดาราคนฟอนหลักล้านอดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่นแล้วเคยมาขอฟันแฟนเก่าผมที่เพิ่งเลิกไปได้หนึ่งอาทิตย์ยังไม่บอกว่าใครรอเจ้าตัวมาขอโทษจะจบซึ่งนอกจากนี้นะฮะหนุ่มกันสมายนั้นครับยังได้โพสต์ภาพที่เป็นบทสนทนาของเจ้าตัวกับดาราคนดังกล่าวด้วยซึ่งหลังจากนั้นเลยครับกันสมายนี้นะฮะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งครับด้วยการโพสต์ครับว่าจริงๆอยากเปิดมากกว่านี้แต่ผมไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่สามเรื่องผู้หญิงรบกวนอย่าขุดเลยครับเอาเป็นว่าจบแล้วครับเรื่องที่จะออกมาพูดอย่าให้สังคมรับรู้ครับว่าไอ้คนแบบนี้มันแย่ขนาดไหนดาราก็คนครับและหลังจากที่มีประเด็นเกิดขึ้นนั้นนะครับเหล่าคนในโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะก็ได้ชี้โพรงไปที่หนุ่มออกัสวชิรวิชญ์ครับซึ่งเป็นอดีตเพื่อนนักแสดงนั่นเองครับโดยตามข้อมูลนั้นนะฮะได้มีการหยิบภาพจากละครเรื่องกรงกรรมและก็เดือนสิงหาคมนั้นมาประกอบคอมเมนต์ในเพจบันเทิงนั่นทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกจับตามองครับจนต้นสังกัดเนี่ยนะฮะก็ออกมาชี้แจงบอกว่าได้เห็นข่าวแล้วเป็นเรื่องในอดีตโดยใช้ข้อความในลักษณะที่ทำให้นักแสดงผู้ถูกกล่าวถึงและก็บริษัทนั้นได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงทางบริษัทกำลังตรวจสอบและขอให้หยุดการแชร์การโพสต์หากยังพบเห็นก็จะดำเนินการตามกฎหมายนั่นเองและหลังจากที่ทางบริษัทของออกัสนั้นนะครับได้ออกมาชี้แจงแล้วเนี่ยด้านหนุ่มออกัสเองครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษและก็ยอมรับครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นตนเองจริงๆออกัสเล่าครับว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาตนเองไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีจนส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเพื่อนซึ่งออกัสนั้นนะฮะก็ได้ขอโทษทันทีที่เกิดเรื่องตามแชทดังกล่าวแต่กันก็ได้บล็อกกัสทุกช่องทางทางกัสพยายามทุกช่องทางในการขอโทษเพื่อนให้เพื่อนคนที่สนิทกับกัสและกันช่วยกันขอให้หันหน้ามาคุยกันดีๆเมื่อใจเย็นลงแต่ก็ไม่เป็นผลออกัสเล่าต่อครับว่าจากข้อความดังกล่าวที่กัสได้พูดออกไปกัสอยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอกล่าวคำขอโทษน้องผู้หญิงที่กล่าวถึงด้วยขอโทษผู้ใหญ่ต้นสังกัดรวมถึงเพื่อนร่วมงานที่ได้รับผลกระทบขอโทษแฟนคลับสัญญาครับว่าจะระวังคำพูดให้มากขึ้นและจะไม่มีเหตุการณ์ส่งข้อความแบบนี้เกิดขึ้นอีกและนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะระหว่างหนุ่มออกัสและก็หนุ่มกันสมายนั่นเองครับซึ่งคุณผู้ชมนั้นนะฮะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นนะครับคมชัดลึกบันเทิงของเราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันอีกติดตามได้กับ recap คมชัดลึกบันเทิงครับ